บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่ 12 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 34 เวลานั้นธรรมจารย์คนหนึ่งเข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ได้ฟังการโต้เถียงเรื่องนี้และเห็นว่าพระองค์ทรงตอบได้ดี จึงทูลถามพระองค์ว่า บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกกว่าบทบัญญัติข้ออื่นๆพระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า บทบัญญัติเอกก็คือ อิสราเอลเอ๋ย จงฟังเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน บทบัญญัติประการที่สองก็คือ ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ไม่มีบัญญัติข้อใดยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ ธรรมจารย์คนนั้นทูลว่าพระอาจารย์ท่านตอบได้ดีจริงทีเดียว ท่านกล่าวว่าพระเจ้ามีแต่เพียงพระองค์เดียว และนอกจากพระองค์แล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นเลย การจะรักพระองค์สุดจิตใจสุดความเข้าใจและสุดกำลัง และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองนี้ มีคุณค่ามากกว่าเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องสักการะบูชาใดๆทั้งสิ้น พระเยซูเจ้าทรงเห็นว่า เขาพูดอย่างเฉลียวฉลาด จึงตรัสว่า ท่านอยู่ไม่ไกล จากพระอาณาจักรของพระเจ้า หลังจากนั้นไม่มีผู้ใดกล้าทูลถามพระองค์อีกเลย